ทำไมต้องกัดมือฮะมีตัง เสียงก็ดี ไวๆก็เก่ง เจ็บ แม่เจ็บ เจ็บ เจ็บ ยัง ยัง น่ารักน่ารักหน่อยสิ พี่เขานอนกันไม่มีตัวไหนเล่นด้วยนะเซ่ มาแยะแม่อย่างเงี้ยแม่ก็เจ็บสิ พี่ๆเขาหลับกันนะคะ <laughs> พี่ๆเขาหลับเขานอนกัน แต่ตัวนี้ไม่ยอมนอน กัดอะไรก่อน คิดว่าเป็นที่หนึ่ง มาถึงกลายเป็นที่สอง คนที่มีเจ้าของ มาล้องมาลวงหัวใจ <laughs> มีเขาอยู่แล้วไม่พอละ หลอกกันว่าเธอไม่มีใคร หาคนเล่น ใครก็ไม่มาเล่นด้วย เดี๋ยวพ่อมาเถอะนะ เดี๋ยวพ่อมาเถอะนะ กัดนี่เดี๋ยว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  เดี๋ยว